สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเดินเดินทางมาที่
ครับ
เรียกท่านาดูนก็ได้เนาะหรือเรียก
เอ่อ เอ่อ บ้านกู่ตำบลกู่สันตรัตน์ อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามมี โบราณสถานสำคัญก็คือ กู่สันตรัตน์ ซึ่งสร้างเมื่อพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสมัย พระเจ้า ชัยวรมันที่เจ็ด แห่งราชอาณาจักรขอมโบราณครับ อันนี้ สถานที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อพัฒนากองทุนกู่สันตรัตน์และศาลานางขาว ผู้ดูแลก็คืออบตกู่สันตรัตน์นะครับโดยท่านนายกธีรวัฒน์โคตรศักดีก็มีเจ้าหน้าที่ ลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราวสามท่านแล้วก็เป็นข้าราชการหนึ่งคนก็คือ เอาแนะนำก่อนตัวก่อนครับ
มีแต่
นาง
พนักงานค่ะ
ฮะ
แต่พนักงานเหมาจ้าง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อนางดาวรุ่งไปมาค่ะ
อ๋อนายนุปมา
เป็นเจ้าหน้าที่บริการนักท่องเที่ยวค่ะ
หัวหน้าเราหัวหน้าก็คือผู้นายปฐมพงษ์ชัยพิมพ์ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอบตกู่วันนี้เสาร์อาทิตย์ ไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่แต่ประกอบด้วยนะครับกู่สันตรัตน์ครับ ที่เป็นกำแพงล้อมรอบเนี่ย เขาเรียกว่ากำแพงแก้ว นะครับ สร้างด้วยศิลาแรง เป็นกำแพงแก้วล้อมรอบ ประกอบในในกำแพงแก้วประกอบด้วยปราสาท องค์ประธาน ปราสาทองค์ประธาน นะครับ ตรงนี้ซุ้มประตูเดี๋ยวเข้าไปถ่ายด้านหน้าเขาเรียกว่า โคปุระ นะครับซุ้มประตู ตรงนั้น เขาเรียกว่าบรรณาลัยหรือห้องสมุด สมัยก่อนเขาเก็บคัมภีร์ โบราณต่างๆเกี่ยวกับตำรายาที่ ที่จะมารักษา คนเจ็บไข้ได้ป่วยคือกู่สันตรัตน์นี่ไม่ใช่ที่ประทับของพระมหากษัตริย์นะครับ เป็นโรงพยาบาลสมัยก่อน เรียกว่าอโรคยาสาร
อารมณ์ยา
อโรคยาสารนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับจะมีทุกจุดนะครับ คือสมัยก่อนนี่ปราสาทราชวังของกษัตริย์นี่ เขาบอกว่าเขาเขาสันนิษฐานว่าที่ ที่สร้างไว้ก็ทำจากไม้เหมือนกัน แต่มันผุพังหมดแล้ว ก็เหลือแต่ปราสาทหินนี่แหละไล่มาตั้งแต่นั้นปราสาทวัดภู ปากเซประเทศลาว ปราสาท หินพิมายปราสาทพนมรุ้งที่ใหญ่ๆนะครับ สำนักงานใหญ่หนุนอยู่ประเทศกัมพูชา อาจจะอาณาจักรความโบราณเขาเรียกว่านครบ้านนครธม รวมทั้งเขาพระวิหารด้วยนะครับ สมัยก่อนพื้นที่ของอีสาน เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมพศประมาณพันหกร้อยถึงพัน พันเก้าร้อยประมาณนี้นะครับ แล้ว คนไทย จึงมาตั้งอาณาจักรสุโขทัยแล้วมาอยุธยามากรุงธนมากรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ถึงพันเจ็ดร้อยนะครับถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ
นี่คือที่ลงเรือแค่อะไรครับ
อืมอ๋อ
อ๋อตัวมัน
อาจารย์ชัยอธิบายตรงนี้มาตรงนี้ก่อนครับก็ได้
ขอดูตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือ เป็นแปลกๆนะคือ
อันนี้ทำจากหิน หินชนวนใช่ไหมเชน แล้วก็ซ่อร่องแล้วก็เดือนทอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร กู่สันตรัตน์กิ่งอำเภอนาดูนเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ ถือว่า ในหลวงองค์ก่อนรัชกาลที่เก้ามาพร้อมพระราชินีนะครับมาเสด็จ ทอดพระเนตร กู่สันตรัตน์แล้วก็ ทำหลักศิลาจารึกบันทึกเป็นหลักฐานไว้ให้ อนุชนรุ่นหลังทราบว่าพระองค์เสด็จมาตรงนี้ เมื่อ ประมาณกี่ปีเช่น
ห้าสิบสี่
สองพันห้าร้อยห้าสิบสามปี
ห้าสิบสามปี
ห้าสิบสามปีที่ผ่านมาแล้วครับ
โอ้
เออตอนนั้นก็มีเขาผมเป็นอยู่ชั้นป หนึ่งนะตอนนั้นเจ็ดปีเขาบอกว่ามีเฮลิคอปเตอร์มาเยอะมากเฮลิคอปเตอร์มีรถหุ้มเกราะรถถังมามาอารักขาพระองค์เพราะตอนนั้นคอมมิวนิสต์เยอะนะ
ตอนนี้กี่ไร่ในพื้นที่ทั้งหมดตอนนี้
เท่าไหร่พระอาจารย์ เฉพาะกูนะครับบริเวณกรมศิลปากรเนี่ย
สี่สิบ อันนี้ก็เป็นวัดอีกข้างหนึ่งนะตอนนี้
คือคือคือทางวัดก็อยู่ในกรมศิลปากรเหมือนกันครับแต่แต่ก็มาดูแล
ช่วยดูแล
ครับดูแล เป็นเป็นพื้นที่ของกรมศิลปากรเหมือนกันแต่วัดต้องดูแลเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันก็จะไม่มีคนดูแล พอดีพิพิธภัณฑ์ก็ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่นี่ ก็จะมีแกะสลักลวดลายสวยงามมากกว่านี้สันนิษฐานว่าปราปราสาทปางกู่สลัดยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ถ้าสร้างเสร็จมันก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าตรงนี้ ตัวนี้ทับหลังนะครับ เออทับหลัง ยังยังไม่แกะสลักข้างบนมันเป็นบรรณาลัยนะครับอันนี้เป็นเสา ถ้าถ้าดูจากโบราณสถานที่อื่นเนี่ยก็จะมีแกะสลักลวดลวดลายสวยงามอันนี้ยังแกะสลักไม่เสร็จ คือ ปางกู่จะสร้างด้วยศิลาแลงยกเว้น ทับหลัง แล้วก็ เขาเรียกว่าหน้าบันกับเสาเนี่ยจะทำจากหินทรายเพื่อ สะดวกแก่การแกะสลักเรื่องราว เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ในฮินดูเป็นรูปเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ พระอิศวรพระศิวะพระนารายณ์บรรทมศิลป์เหมือนกับที่ปราสาทพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับเห็นไหมยังไม่มีลวดลายอันนี้คือ โคโปราซุ้มประตูนะครับ อันนี้ก็เสา เสาซุ้มประตูอันนี้ น่าจะเป็นทับหลังแต่ยังแกะสลักไม่เสร็จนะครับ ข้างข้างบนมันจะมีหน้าบันแต่ยังสร้างไม่เสร็จอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นทับหลังอยู่นะครับทับหลังทับหลังแต่ยังยังแกะสลักไม่ได้ แต่ตรงข้างบนมันพังหมดแล้วก็คือเขาเรียกว่าหน้าบันนะครับ เอาเข้ามาครับเชิญครับ
ตามขอไปดูครับ
เออเข้ามาดู อันนี้โคปุระนะครับ ครับมีห้องอยู่สองห้องด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านข้างอันนี้ก็ทำจากอันนี้หินทรายนะครับหินทราย
อันนี้ดั้งเดิมเลยครับ
ด้านนี้ดั้งเดิม
ยังไม่มีการตกแต่ง
อันอันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าขุดแต่งใหม่เอามาเอามาเอามาทำใหม่แต่ คือมันมันต้องมี ตัวนี้เขาเรียกว่า ทับหลัง ตรงนี้ คือมันไม่ใช่เอาของใหม่มาแทนเพราะมันมันไม่มีนะครับ ยังไม่แกะสลักที่จะแกะสลักบ้างก็ตัวนั้นเห็นไหมมันเป็นเงาเป็น
เป็นเงาเลยเนาะ
เป็นจะมันกำลังจะแกะสลักอยู่ยังไม่เสร็จใช่ไหม ยังไม่เสร็จอันนี้อันนี้ของใหม่นะมันเออนี่นะ นี่
เป็นหินหินใหม่ครับ
หินใหม่หินใหม่อันนี้อันนี้เก่าอยู่เนี่ยนี่
ครับถ้าหินเก่าจะเป็นประมาณมีลวดลาย
เออ นี่ไม่ได้แบบนี้เออนี่
อ๋อนี่เก่าเลยตัวเลย
อันนี้ขุดแต่งขุดแต่งทำใหม่ครับเทปทำใหม่ <coughs> เอาใหม่ไม่ไม่ไม่มาเจียนนะครับ ตรงนี้ด้าน เข้ามาครับตรงนี้ด้านซ้ายมือนี่เขาเรียกว่าบรรณาลัยนะครับ บรรณาลัยนี้จะหันหน้ารูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับเป็นที่เก็บคัมภีร์โบราณ ตำราเกี่ยวกับ ตำรายาสมุนไพรต่างๆนะครับ อืม อันนี้มาทางนี้ครับมานี้นี่
ข้างในมันเป็น
ครับ
สำนักงานสมัยก่อนเนาะ
ครับเป็นเก็บคัมภีร์โบราณต่างๆเรียกว่าบรรณาลัย
โอ้
บรรณาลัย คือปราสาทกูนี่ แถวนี้จะมีแปลนนี้หมดเลยนะครับแต่มันมันเล็กกว่านี้ ก็มีปราสาทประธานมี โคปุระมีกำแพงแก้วมีบาลายแล้วก็บรรณาลัยเหมือนกันหมด แต่กูท่านสมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดมหาสารคามนะครับ แต่ก็ยังเล็กกว่า บุรีรัมย์หลายร้อยเท่าอยู่ <laughs> ก็ก็พวกภูมิใจที่ว่ายังยังมี
ยังมีอยู่
โบราณสถานตรงนี้นะครับอันนี้ก็ ใน ในช่วงที่เขาไอ้ ขุดแต่งนะครับขุดแต่ง ก็ได้เทวรูปในองค์ในในจุดนี้หลายองค์อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปชม ที่พิพิธภัณฑ์เดี๋ยวให้ เอ่อชื่ออะไรนะลูก ฮะ
ชัยชาญ
ชาญมิตรา
ชัยชาญทีมซ้ายครับ
หืม
ทีเมืองซ้ายครับ
เลยที่มังซ้ายเนาะเอานามนามคุณกับพ่อนะเดี๋ยวจะให้ น้องชายชาญที่มังซ้ายไป พาเที่ยวชม เทวรูปต่างๆที่ขุดได้ตรงนี้เลยมูลค่ารวมแล้วเป็นร้อยๆล้านนะครับ
อ๋อแต่
ใส่
แต่
กรงเหล็กนิรภัยอย่างดี
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับเดี๋ยวมีเวลาอยู่นะยังไม่ปิด
ครับยังไม่
ได้อยู่นะ อ่ะมาตอนนี้ครับมาตอนนี้อันนี้ก็ปราสาทประธานนะครับ
ประธานใหญ่เลย
เออปราสาทประธานนะครับ
มีกำแพงเลยเนาะ
อันนี้ก็ ตรงนี้ก็ทับหลังยังแกะสลักไม่เสร็จ ยังไม่มีเรื่องราวเป็น เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูพระศิวะพระอิศวร แต่ตรงตรงเสา ตรงเสาปราสาท องค์ประธานเริ่มเริ่มแกะสลักแล้วครับเนี่ยแต่ยังไม่เสร็จเนี่ยตรงนี้
อันนี้มีพิธีกรรมเวลาบวงสรวงอะไรมีครับทุกปีไหมครับ
อ่าผู้บวงสรวงพระอาจารย์ปีเดียวก็ กี่ค่ำนะวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเดือนห้าครับ เออเขาเรียกว่าสงกูใช่ไหมครับสงกูแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็กุมภาด้วยครับตรงนี้บูชามาสักชุดเนี่ย ท่านนี่ไม่มี ไม่มีสกรูไม่มีน็อตก็เลยว่าสมัยก่อนนี่เขาออกแบบได้ดีไม่พังไม่พังลงมาทับคน
โอ้เนาะ
นี่ครับเนี่ยก็หินวางเป็นเหลี่ยมซ้อนกันนะครับ ถือว่า เป็นภูมิปัญญาของ
สมัยก่อน
สมัยก่อนนะครับของความโบราณนะครับ อ่า อันนี้ก็ เป็น เอ่อพระที่แกะสลักขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อเป็น <coughs> สักการบูชาก็มี นาคปก นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของโบราณอยู่นะครับ
ของแท้เลย
อืมของโบราณอยู่อันนี้เป็นพญาคางคก
นะครับนี่บอกครับ
ที่ พญาคางคกสามตัวเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เป็นของใหม่อยู่ครับของเก่าก็หายไปแล้วนะครับเรียกพญาคางคกนะครับ
จะมีเลขเลย
ครับ อันนี้ก็มีปล่องขึ้นข้างบนนะครับข้างบน
ตรงมีด้านโชว์
เออ
โลกด้านบนเลย
ครับโลกน้ำบนเลยอากาศระบายอากาศ แต่ตรงนี้มันเป็นประตูหลอกสองข้างนะครับปราสาทปางประธานตรงนี้น่าจะเป็นที่ให้ อ่าให้พราหมณ์หรือปุโรหิตชั้นผู้ใหญ่มา มาสักการะบูชาทำพิธีบวงสรวงก่อนที่ จะรักษา ผู้เจ็บป่วยในสมัยโบราณ
อันนี้อะไรครับกระดาษเขาเอามาขอนั่นหรือเปล่า
ด้วย ครับ
มาขอ
โอ้โทษโทษ
บนบานอะไรหรือเปล่าเพื่อ้
โอ นี่อันนี้เขาบนบานผู้ใหญ่บ้านเบอร์สองอะไรเขาบนบาน
อ๋อเพื่ออะไรเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรขอ
ขอเออขอ เกี่ยวกับเลือกตั้งอ่ะไม่เป็นไรครับไม่ตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อน
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
ครับ อันนี้ก็ เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับแล้วก็ ทึ่งเกี่ยวกับภูมิปัญญาและความสามารถของคนสมัยโบราณนะครับว่าสร้างได้ยังไงนะครับ ซึ่งคงทนถาวร มาถึงปัจจุบันนี้ประมาณแปดร้อยกว่าปีครับแปดร้อยสิบห้าปีสันนิษฐานว่างั้นนะครับ
โอ้
แปดร้อยสิบห้าปีนะครับ อ่ะมันข้างนอกครับข้างนอก อันนี้ประตูหลอกเปิดไม่ได้นะครับ
เป็นประตูรองอ๋อ
ประตูมีหน้าต่างสองข้างแล้วประตูประตูด้านนี้นะครับ ก็มาด้านหลังครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นประตูหลอกขึ้นเหมือนกันครับนี่ ประตูหลอก นี่
จะเป็นปราสาทอะไรนะปราสาท
เออเป็นอโลคยาสาร
อารคยาสาร
ที่ทำพิธีบวงสรวงเส้นไหว้ก่อนที่จะทำการรักษา ผู้เจ็บป่วยนะครับ ก็เวลารักษาก็น่าจะทำในศาลาไม้ศาลาอะไรนั่นแหละแต่ตรงนี้เป็นศาลาที่ บวงสรวง
ก็ขุดมาเจอเองครับ
อันนี้ครับ
กำแพงดั้งเดิมเลยครับ
เรื่องเดิมเหมือนเรื่องเดิมหมดเลยนะครับ
เดิมเลย
เพียงแต่มันมันพังนิดหน่อยเขาทางกรมศิลปากรก็มาจัดเรียงใหม่ ตรงนี้ก็ ขุดแต่งแล้วก็ทำฐานใหม่เหมือนเดิมใช้เวลา ขุดแต่งเป็นปีนะครับเป็นปีใช้งบประมาณหลายล้านนะครับ ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ขุดแต่งทำฐานดินมันอ่อนมันจะทรุดพังลงหมดนะครับ
มีใครอยากมาไหว้ก็ไหว้ได้ตลอดใช่ไหมตอน
ตลอดครับตลอดครับเนี่ย
ตลอดอ่ะ
ไม่ไม่เป็นมันอยู่รายการสาธิตมาแล้วอันนี้ประตูหลอกเหมือนกัน ประตูหลอกสามด้าน
ประตูรองสามด้าน
เอออันนี้ก็ตรงซุ้มประตูแบบนี้แต่ทำด้วยหินทราย หินทรายเฉพาะทับหลังหน้าบันกับซุ้มประตูนอกนั้นศิลาแรงมีหินสองอย่างก็คือหินทรายกับหินศิลาแรงนะครับ สองอย่าง ไม่มีหินอื่นไม่มีหินลูกรังไม่ไม่มีหินแกรนิตหินภูเขานะครับ หินแกรนิตภูเขาไม่มี นะครับ